s h a p e Member Club ชมรมคนหุ่นสวยผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเองและต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิมความกังวลน,นี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วนซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพเช่นไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพด้วยหลักคิดนี้คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราจึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซีเนียแล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทยในปี2539และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สูธรรมชาติที่คณะนักวูจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่าสิทปีที่แล้วครับได้ผ่านการทดสอบใน3สถาบันทางการแพทย์ของไทยว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอนแล้วมีการนําเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกะระดับโลก แล้วงานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เบียรนานด้วยนอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวรารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนนะครับการลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างของร่างกาย ก็รากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีขายมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากการส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอลเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุดสามารถลดไปถึง18%ในเวลาเพียง2เดือนส่วนที่ตะโพกก็ประมาณ55%นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง24%ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้น่ะลดไปถึง24%นะครับในเวลา8สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ6%เรนะครับเรามีความภาคภูมิใจในผลการนี้นะครับ พราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว27ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันนี้คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลเทนคือหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ในผลในเคนเราบอกว่าผลิตพัณฑ์ของเรามันเป็นเปิตพัณฑ์ธรรมชาติเข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทํางานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยายอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ําก็กินเป็นชนิดน้าอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชง้าไปในกาแฟก็ไปในชาหรือก็ไปในก๋วยเตี๋ยวกระทับรับประตานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดสถานสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมา มีคุณสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพียวทั้งแผ่นดินสวัสดีครับผมชื่อโกศลสรรายสนิทครับปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเราก็เป็นที่ปร,รึกษาให้กับบริษัทต่างๆแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษล่าสุดเป็นอยาโทผู้บริหารจริงๆโดยเนื้องงานเนี่ยผมต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับทีนี้รูปร่างเนี่ยปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วผมสูง192 ผมหนัก82ในแง่ผู้ชายถือว่าดีใช้ได้เลยแต่สังสรร์บ่อยเนี่ยครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบวมครับพุงมันก็พุงมันก่อแล้วก็ใต้คอเนี่ยใต้คางเนี่ยครับมันก็าย,ยาน,น้าก็พองแล้วก็ตัวเนี่ยมันก็บวมบวมขึ้นมันไม่สลิมเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ ผมก็อยากใส่กางเกงประเภทแบบสกินน mm ี่แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ยจากปกติเอวเดิมที่เราเคยซื้อเนี่ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปซื้อไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหาแล้วก็เลยมองว่าทํายังไงเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับเพราะว่าเวลาไปปรากฏตตอนหน้าสธารณชนเนี่ยนึกภาพนะครับผมยืนอยู่บนเวทีแล้วผมมีพุงยื่นเนี่ยฮะเสียเซลครับก็พูดตรงๆนะฮะผมก็อยู่ในวงการวิชาการส่วนหนึ่งศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องต่างๆมาพอสมควรมีโอกาสได้มาพบ ดรพิเชษ์นะครับก็ได้นั่งคุยพอนั่งคุยปุ๊บท่านบอกว่าท่านมีเรื่องของสลิมมิง่งผมก็ทมอาจารย์อย่าพูดเล่นนะครับท่านบอกผมไม่ได้พูดเล่นผมมีของจริงผมมีผมไม่ไนักวิทยาศาสตร์โอเคฮะผมขอทาความเข้าใจหอนนันจ้ผมก็ศึกษาเรื่องข้อมูลของอาจารย์มาพอสมควรนะครับแล้วผมก็ต้องใช้คําว่าอันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าข้อที่1เนี่ยมันมีงานวิทยาศาสตร์ที่มันรองรับ2องเนี่ยเขาขายไปหลายประเทศแล้วนะฮะสมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปามาเป็นธรรมชาติ 4. เนี่ยก็คือเขามีทฤษฎีให้เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่การกดปราสรทไม่ใช่การเป็นไฟเบอร์ไม่ใช่การขับน้ําออกนะครับแต่มันเป็นวิธีการทางร่างกายจริงๆผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็อยากจะดูดีเพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะรู้สึกว่า ลุกเสียบางทีคนก็ชอบแต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนก็อยากจะรูปร่างดีครับโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคของพวกเมโทรเซ็กชวลทุกคนก็อยากจะแบบมามีรูปร่างเฟิร์มไม่งั้นเราจะไปข้อฟิตเนสกันทาไมใช่ไหมครับดังนั้นทุกคนอยากได้รูปร่างดีครับเพราะรูปร่างดีถ้าเราไปไหนเนี่ยเราก็มีความมั่นใจแล้วที่สําคัญก็คือโรคภัยมันก็น้อยดังนั้นผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ไม่ต้องอายครับสินค้าตัวนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ของผู้หญิงมันเป็นของที่ ทุกเพศทุกวัยทานได้เพื่อจะทําให้เราเนี่ยกลับมามีรูปร่างที่ตามปกติตั้งแต่ผมใช้สินค้าต,ตัวนี้ก็เหมือนอในชนมรมคน,นสวยเนี่ยนะชีวิตผมดีขึ้นเยอะมากผมสามารถจะมีไลฟ์สไตล์มีสิ่งทุกอย่างที่แบบดีขึ้นมาได้เลยมีความภาคภูมิใจในตัวเองกลับมาผมก็อยากให้ทุกคน,นะฮะได้ประสบการณ์เดียวกันมาร่วมกันครับแล้วพอพวกเรารูปร่างดีขึ้นแล้วนะครับชีวิตเราเนี่ยมันไลฟ์สไตลมันดีขึ้นเยอะมากเลย ค่ะชื่อนริชาร์พรแก้วบริสุทธิ์นะคะเล่นชื่ออ้อยน้ำหนักเนี่ยพอพออายุมากขึ้นนะคะจริงๆมันก็มามันเริ่มตั้งแต่แบบมันเริ่มมาเรื่อยๆจนจนจนมามากสุดๆเอาคือน้ําหนักก็คือมา74กิโลซึ่งไม่เคยเลยไม่เคยเป็นขนาดนี้เลยด้วยด้วยความที่ว่าพออายุมากขึ้นระบบเผาผลาญอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ทำงานนะคะแล้วก็เราก็การออกกำลังกายเราก็แบบไม่มีไม่เคยมีเวลาแล้วก็ทาน ทานเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่ามันมันมันอยู่กับเราหมดอะแล้วก็อ้วนอ้วนทุตสัส่วนเลยโดยเฉพาะแบบเป็นคนโครงร่างใหญ่ใช่ไหมฮะมันก็จะออกตามสะโพกตามหน้าท้องตามต้นขาแบบมีปัญหามากก็ <laughs> อันนี้ก็ท,ท,ทีแรกแล้วจะไม่เชื่อหรอกพิตพันธ์พวกอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าแบบมันมีกันเกลืออะแต่น้องสาวเขาแนะนําเขาจะไปศรัทธาอาจารย์ด้านอีกด้านหนึ่งด้านสุขภาพแล้วพอดีว่าอาจารย์ท่านนี้เขา ท่านมาทาตัวนี้เราเกิดความศรัทธานในตัวนั้นอยู่แล้วเรื่องสุขภาพปัญหาสุขภาพใช่ไหมคะแล้วพอเรามั่นใจปุ๊บเราก็ลองพอลองแล้วมันได้ผลได้ผลทีแรกก็ยังไม่แบบไม่มั่นใจกลัวว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็คล้ายๆผลิตภัณฑ์ที่เคยใช่ใชไหมคะแต่ไม่ค่ะอยู่ที่ว่าแบบเราก็ร่วมด้วยช่วยกันด้วยผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่เราทานเนี่ยถ้ามันก็คงไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะว่า ไม่มีปาฏิหาริย์ที่ขนาดว่าเราไม่ต้องไปทําอะไรเลยเราบอกว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วเราก็เราก็ลดเราต้องร่วมด้วยช่วยกันเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยคือเราศรัทธาอาจารย์เราก็ร่วมด้วยวิธีไหน่ะคะที่เราจะช่วยได้ก็คือว่าคือตราบใดเท่าที่คุณทานเกินเมื่อไหร่คุณก็ต้องกลับมาอีกวันอย่างค่ำใช่ไหมคะพวกไขมันพวกความอ้วนแล้วก็แบบว่ารู้จักทานให้เป็น ทานทุกเวลาทานทุกมือ้อไม่ไม่ได้ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนใช้วิธีโดยที่ว่าอดอาหารผิดพิธีมากเลยอดอาหารโหย,ยมากโหยแล้วก็โซมแต่อันนี้ไม่โซมเลยมีแต่แบบไปไหนก็มีแต่คนทักอะ่ะทักว่าแบบทางที่ดีขึ้นมากๆคือตัวเองเป็นคนแบบคือุดโซมมากเลยตอนที่อ้วนนะฮะแล้วพอเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาทางของอาจารย์แล้วมันดีขึ้นตามลําดับตามลาดับนะฮะมีแต่คนทักไม่ว่าใครทักแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออะแล้วจะเปลี่ยนเปลี่ยนสุขภาพ,ภาพดีขึ้นทัวเลยค่ะทุกอย่างไข่แอนตัวสุขภาพเนี่ยผลตรวจเนี่แบบเป็นดีหมดทุกอย่างดีขั้นแบบคือดีเลยนะคะไม่ใช่ว่าเออเกือบจะโลแล้วไม่ใช่ดีเลยค่ะพอได้ได,ได้ได้สุขภาพแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับความเฟิรม์มอะไรเนี่ยมันก็ทําให้เหมือนเหมือนพอเราได้ตรงนี้มามันเหมือนทําให้เราก็ลดวัยนะคะ ทำให้แบบเหมือนเราสาวขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะคนก็แบบโอ้เราก็มีกําลังใจแนละ้วอยากจะแต่งตัวแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่แต่งตัวและไม่เข้าสังคมคือชอบมากอะ่ะคือคือปลื้มมากกับกับกับอ่าไอที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของตัวเองเนี่ยคือคือใช้มาเยอะแล้วไม่เคยอย่างนี้อ่ามีจลุดเฟมก็คือว่าพอใช้ไปผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยใช้ไปแล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะกลับกลับแล้วก็แบบมันมันมันเหมือนยิ่งแย่กว่าเดิมอะ่ะ เหมือนเราไม่ทานอะไรซะดีกว่าเราคงไม่ถึงขนาดนั้นนี่พอเราทานแล้วกลายเป็นมันดีขึ้นดีขึ้นตามลําดับไม่มีโซมไม่มีหวยไม่มีอะไรทั้งสิ้นถึงบอกว่าอาจารย์ต้องต้องชื่นชมอาจารย์มากเลยนะแบบผิพิธภัณฑ์ท่านเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะคะเป็นปลอดภัยที่แบบแล้วเป็นผิพิธภัณฑ์ของของคนไทยด้วยซึ่งคนทั่วไปเนาะไม่เคยนิยมของคนไทยก็แปลกใจเหมือนกันนะ แต่เราเนี่ยพอได้ยินคนไทยนี่มีความรู้สึกว่าเออเราก็ปลื้มสิเราปลื้มอยากจะดูซิมเป็นยังไงแล้วก็ดูว่าท่านมีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วท่านคงไม่มาที่จะทําอะไรแบบใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจมากๆตอนนี้ก็แนะนําคือหมายถึงว่าใครถามเนี่ยก็ตอบได้เต็มปากเลยแบบว่าเต็มที่เลยว,ว่าผิดพัน์ของอาจารย์ตัวนี้ดีมาก Go s h a r Secret of Magic นวัตกรรมความเพลียม,มหัศจรรย์